ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มีแฟนเพจ Facebook นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile อีกครั้งแล้วนะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็จะพาน้องๆเนี่ยผมไปจับเจ้า Spino Dungeon กับเจ้า Daeodon Dungeon นะครับผมเจ้าหมูอูดนั่นเองแต่ก่อนจะไปจับกันนะครับผมมาดูหน้าตาพี่ซะก่อนบอกเลยว่าโอ้โหนึกว่าหนุ่มเกาหลีมาเอง ก่อนที่เราจะไปจับกันนะครับผมพี่ก็มีคลิปเกมมาแนะนำนะครับผมเป็นคลิปเกม Sea of Thieves นะครับผมไปดูตัวอย่างกันได้เลยครับ
เดี๋ยวนี้
ฟังมันบ่นไปก่อน
<laughs> มึงก็ขยันพูดเกิน บูพ่อเนี่ยไอ้เวรตะไลมึงไปนอนกับศพมะม่วงไปกูจะฝังมึงด้วยจอบบ้งมาบู้ไอ้ฝังแม่งเลยมันไส้ เป็นนี่ บ้งมาบู้ไอ้บู้บู้บู้นะแม่งตะกี้ฝังแม่งแล้ว
ก็ถ้าน้องๆอยากจะชมคลิปเต็มนะครับผมสามารถกดเข้าไปที่เครื่องหมายตกใจขวามือบนได้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับผมวันนี้พี่ก็จะมาชุบจากชิปนะครับผมเนาะมาชุบเจ้าสไปโนจากชิปนั่นเองที่ไปลง dungeon มาเมื่อวันพุธนะครับผมอ๋อวันนี้ก็เดี๋ยวจะชุบเลยแล้วก็จะชุบเจ้าหมูอูดอูดมาด้วยนะครับผมเจ้าพุมบ้าใช่ไหมเออมันชื่อพุมบ้าเดี๋ยวเออ โอเคนะเราเริ่มจากสไปโนก่อนเลยนะผมโอเคมาไอ้เจ้าสไปโนออกมาลูกมาห้ามันจะสีสวยแบบไหนวะมาดูกันนะครับผม เอ้ยมันใช้ยี่สิบสี่ Ember ในการเรียกนะครับผมมาออกมาไอ้หนูออกมาลูกโอ้โหโดนไปแล้วครับผมยี่สิบสี่ Ember อ่าโดนไปแล้วครับอ้าวว้าวสีน้ำตาลหลังเป็นแสงด้วยดูดิโอเปลี่ยนสีเอาเขาตบอะไรของเขาวะ <laughs> ตบก็ไม่โดนเนี่ยผม เออประหลาดดีจริงๆนะครับผม <laughs> ตบไม่โดนพี่ก็ยิงฟรีดีแบบนี้ เออเอาเอาเอากระตุกกระตุกเอาเอาเอา เกมกระตุกก็มานะผมเอาออกมาเอาตบไปไอ้เนี่ยนั่นนั่นไม่โดนหรอกนี่ไงอุ้ย <laughs> กดผิด กดเดินเฉยเอาเฮ้ยมันตบโดนแล้วเอากูสวยแล้วสวยแล้วเอาเอาเอามันหนี <laughs> หนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ยหนีเว้ยจะไปไหนไอ้หนูเอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> กระโดดลงไปเฉยเลยเฮ้ยโอ้โหแล้ว กูจะรอดไหมเนี่ยเอาเอาโดดลงน้ำแล้วเอายังไงยังไง เออยิงเข้าไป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 ไอ้ไอ้เรียบร้อยครับผมโอเค โอ้ยก็ไม่ยากนี่หว่า ปืนเรามันแรงนะบอกเลย <laughs> ก็สำหรับเจ้าสไปโนเนี่ยผมน้องๆเจ้าสไปโนเนี่ย มันกินอ่า kibble ของอาเจนนะผมซึ่งพี่มีไข่อาเจนอยู่ฟองหนึ่งพี่ก็ทำ kibble มาพี่ไม่รู้ว่าทีเดียวจะจับมันได้เลยหรือเปล่าถ้าใส่คู่กับอ่ายาคูณสิบนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวพี่ขอไปเตรียมนะครับผม เตรียมเนื้อน่องมาให้สไปโนมันไว้กินก่อนเนาะเออมาไหนว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆไอ้ดิโปโดคัสอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวมันขึ้นทางไหนวะ <laughs> ทางนี้เปล่าวะเออ <laughs> อ่างั้นทางนี้แล้วกันอืม โอเคเราขึ้นทางนี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะไปเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่พี่จะกระโดดลงมาพี่เห็นไอ้เจ้าดิโปโดคัสอยู่แถวๆนี้แวบๆใกล้ๆนี้แหละเออเดี๋ยวลองวิ่งวนดูดิ อ๋อ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อเจอแล้วครับผม นี่แหละครับผมเจ้าดิโปโดคัสเนี่ยผมแหล่งฟาร์มเนื้อน่องของดีเลยนะตัวเนี้ย <laughs> ให้เยอะให้เยอะ เอาปืนเป่าก่อนไอ้ยิงยิงเข้าไปยิงเรียบร้อย <laughs> ท้องโอ้ตัวโคตรเลยโอ้เอาหมุนบิดเลยทีเดียว <laughs> โอเคเราได้เนื้อน่องมาแปดอันนะผมมาเดี๋ยวโดดลงไปเออโอ้ยเจ็บเนี่ยเกือบเกือบเกือบ โอเคไม่เป็นไรครับผมอ่ะเราใส่ ยาคูณสิบไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยยังไม่ได้ใส่เนี่ยผมเดี๋ยวเราใส่ยาคูณสิบไปก่อนไหมเออใส่ยาคูณสิบไปก่อน บาบเข้าให้ อ่าโอเคแล้วก็ใส่ kibble นี่ครับผมสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยผมเพิ่งเล่นใหม่เนาะเออ เพิ่งหัดเล่นใหม่เนี่ยผมอาจจะสงสัยว่าไอยาคูณสิบเนี่ยมันไว้ทำอะไรเนี่ยผมก็คือปกติเวลาเราใส่ค่าอาหารนะผมมันก็จะขึ้นสมมติมันขึ้นแค่หนึ่งเงี้ยเออถ้าเราใส่ยาคูณสิบเข้าไปด้วยเนี่ยผมจากค่าเทมที่มันขึ้นหนึ่งมันจะขึ้นเป็นอ่าขึ้นเป็นสิบเลยนะครับผมก็เออมันก็ดีค่อนข้างดีนะผมเป็นของที่ค่อนข้างดีและหาได้ฟรีในเกมได้นะผมจากการลงถ้ำลงถ้ำเนาะเออ แล้วก็อาจจะเข้าใจยากหน่อยว่าเออมันคูณสิบยังไงเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราให้มันกินยาคูณสิบเนี่ยมันก็จะฟื้นเร็วขึ้นนะครับผมเออแค่นั้นเอง เออแต่ว่ามันมันขึ้นช้าว่ะเดี๋ยวพี่คิดว่าพี่จะไปทำที่นอนเนี่ยผมมานอนเนาะเออให้มันเวลามันเร่งนะครับผมมันจะแบบเออ ไวขึ้นอย่างนี้ไงต้องบอกก่อนนะครับผมเทคนิคการนอนที่นอนเนี่ย มันใช้ได้เฉพาะออฟไลน์เนี่ยผมออนไลน์มันนอนไม่ได้เนี่ยผมเพราะเวลามันเดินตลอดแต่ข้อเสียของออฟไลน์เนี่ยครับผมก็คือ น้องๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยออฟไลน์มันนอนได้มันดีใช่ไหมจริงๆแล้วไม่ดีเนี่ยผมเวลาน้องๆจะไข่เลี้ยงเจ้าไดโนเสาร์น้อยๆเนี่ยผมถ้าเกิดเป็นออนไลน์นะก็คือเราพอฟักเสร็จเราเลี้ยงให้มันจนกินอาหารเองได้แล้วเราใส่อาหารไว้ในถาดนะครับผมแล้วก็ปล่อยไว้เลยคือเราก็ไปเล่นเกมอื่นได้เลยกลับมามันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่สำหรับออฟไลน์เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนตรงนี้เลยนะว่าเราต้อง เปิดเกมตลอดเวลานะผมปิดเครื่องไปเปิดกลับมาไดโนเสาร์มันก็ตัวเท่าเดิมนะผมไม่โต เนาะนี่คือข้อเสียของของอ่าของของออฟไลน์นะครับผมเออแต่ข้อดีของมันก็สามารถนอนได้นะครับผมก็คือนอนแล้วเร่งเวลาแบบสมมุติว่าอ่ะตอนนี้มันมันเย็นแล้วเราอยากจะตื่นไปตอนเช้าแล้วเราขี้เกียจไม่อยากอยู่ตอนคืนแล้วเราก็นอนตื่นขึ้นมามันก็เช้าพอดีนะครับผมเออมันก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ข้อดีของของอีกอย่างหนึ่งของออฟไลน์เลยนะครับผมก็คือเราสามารถ save ได้นะฮะ save save ได้สมมุติเราเฮ้ยเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปข้างหน้าเราเสี่ยงเราจะไปตายเรา save ไว้ก่อนพอเราตายปั๊บเรากลับมา re ได้นะครับผมเออเออและอีกอย่างหนึ่งเลยอีกอย่างหนึ่งเราสามารถเรียกไดโนเสาร์ที่ไหนก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องสร้างเตียงนะเออสำหรับออฟไลน์นะครับผม <laughs> มันก็ดีต่างกันเนาะเออแต่ข้อเสียก็คือเราก็เล่นคนเดียวแล้วก็เหงาๆนะครับผม <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวพี่จะวางเตียงไว้ตรงนี้อ่าแล้วพี่ก็จะนอนนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าไอ้เจ้านั้นมันจะอ๋อมันจะตื่นแล้วนี่หว่า ไม่รู้ว่าทีเดียวมันจะ tame ได้หรือเปล่าเนาะเออลองดูนะครับผมพี่ใส่ kibble ไปแล้วมันน่าจะเพิ่มอยู่แหละ โอเครอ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 นะครับผม โอ้ทีเดียวนะครับผมว้าวใส่ยาคูณสิบกับ kibble หนึ่งชิ้นเลเวลสองร้อยหกสิบก็จับได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ให้เนื้อมันไปก่อนไว้กิน นะเออ มาไอ้หนูตามมาห่อมานี่ลูกเดี๋ยวพ่อจะพาขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวเราเอาเจ้าสไปโนเนี่ยผมไปจอดข้างบนก่อนเนาะเพื่อจะได้แบบว่าจะได้แบบเวลาไปจะได้ไปแบบง่ายๆนะผมเพราะว่าตรงนี้มัน <laughs> ค่อนข้างลำบากเนาะเวลาขึ้นอ่ามานี่ลูกมานี่ตามมาตามมาเอามันหายไปไหนแล้ว เอาเฮ้ยหาย เอา เออ <laughs> ไอ้หนูหายไปไหนลูกเอา เอาอยู่นู่นอยู่นู่นอ๋อมันติดหิน ไอ้หนูมานี่แล้วเออมานี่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 อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่ง โอ้ย น่ารักไหมผมพี่ชอบท่าวิ่งมันจังเลยน่ารักดี <laughs> อ่าดูสีสวยด้วยเนี่ยผมว้าวจมูกเปลี่ยนสีได้โคตรแจ่มมานี่ตามมาลูกเออวิ่งตามมาวิ่งตามมา เอาไป <laughs> ไปทำไปยืนท่า <laughs> ไปไปแอคท่าโชว์เลยตรงนั้นลูก เออมานี่มานี่มานี่เออนั่นแหละเดินตามมาเดินตามมานั่นแหละอย่าตกนะลูกนะอย่าตกนะตกนี่คือจบเลยนะวิ่งใหม่เลยนะเออ มามาตามมาตามมาตามมาโอ้ย raptor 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 ลูกหนูมานี่ตามมาลูกตามมาตามมานี่เออตามมาว้าว <laughs> เอ็งจะวิ่งเหรอโอ้ยเบรกไม่อยู่หรือไงนะวิ่งล่วงไปเลยโอ้ยกูต้องลงไปตามไปเรียกมันใช่ไหมเนี่ยโอ้เหนื่อยเลยกูเอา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 มันวิ่งขึ้นมาได้เว้ย <laughs> นึกว่าต้องไปพาขึ้นตั้งแต่ต้นแล้วปะโถอ่าโอเคค่อยๆเดินนะทีนี้ค่อยๆเดินนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแซงนี่ล้อหินมานี่เห็นไหมตามพ่อมาลูกนี่ ขยับมาขยับมานี่เออเออ อ้าวตามอยู่บ้านเนี่ยเอออย่างนั้นแหละทำดีทำดีมานี่มานี่ตามมาอีกตามมาอีกเดินเดินตามมาลูก บอกว่าอย่าแซงเองจะแซงพ่อทำไมแล้วเดี๋ยวก็ล่วงอีกแหละ เออมานี่ตามมาตามมา โอเคยังตามอยู่ยังตามอยู่มาเนี่ยเออ อ่า มานี่มานี่ วิ่งมาวิ่งมาลูกวิ่งมา วิ่งมาเออยังตามอยู่มาเอ้ยอย่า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 เลยอย่าเลย โอ้โห เนี่ย เอาติดหินอีก จะมารอดไหมเนี่ยเออมันได้อย่างนี้แหละเออรอนะลูกรอรอหนูรอตรงนี้นะ อ่าต่อไปเราจะเอาชิปเนี่ยครับผมไปชุบเจ้า Daeodon นะครับผมหรือเจ้าพูม่านั่นเองนะครับผม อาคูน่ามาท้าท่ากันเลยทีเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่จะไปทางไหนดีวะเดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบันไดอยู่ตรงนี้เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน อืมมันสูงเกินอ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวเราต้องอ้อมนะครับผมเราต้องอ้อมคงต้องอ้อมออกไป เออเดี๋ยวอ้อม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  แน่อืมไอ้หนู มันสวยนะผมสไปโนนี่แล้วสีแบบนี้ด้วยนะผมโอ้ยพี่ชอบสีออกส้มๆแล้วก็คีบเรืองแสงได้อ่า เผื่อน้องๆคนไหนยังไม่รู้อีกนะครับผมว่าพี่ไปเอาชิปมาชุบจากที่ไหนนะผมใน dungeon นะน้องๆต้องจบ dungeon ก่อนนะครับผมถึงไปเอาชิปมาชุบนะครับผมเออ โอเคมาต่อไป แล้วผมคือพี่จะใส่ปีกแมงปอแล้วกันข้ามไปแล้วกันไม่รู้ว่าถึงป่ะ พี่กลัวเลยจังเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่จะวิ่งไปโดยไม่ต้องโดดแล้วกันเออเนี่ยนะอืมถึงปะวะ ถึงดิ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 ไม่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 โอ้โหไม่ถึง เออกูลงไปวิ่งใหม่เลยทีนี้ <laughs> โอ้ยรู้งี้น่ากระโดดแล้วเนี่ยเออมาวิ่งขึ้นก็วิ่งขึ้นวะเหนื่อยอยู่เนี่ย เออแต่อากาศแถวนี้มันร้อนมากนะผมค่าน้ำพี่ลดรัวๆเลยอ่ะ เออดูอืมเดี๋ยวปีกแมงปอ เออไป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 วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปเนี่ยผมวิ่งวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวเลาะทางก่อนเออมันมีทางขึ้นทางนี้นี่หว่า ลองขึ้นดูดิว่ามันจะสามารถข้ามไปได้ไหมอืมดูที่มันจะบินได้มั้ยเดี๋ยวนะเออมันข้ามไปเลยนี่หว่าเออไม่ต้องบินเนี่ยผมโอเค มา เออแล้วพี่ก็มีอ่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมน้องๆมาบอกน้องๆนะเวลาจะจับไอ้เจ้าหมูเนี่ยเออน้องๆอาจจะแบบแบบบางทีแบบเฮ้ยชุบมาแล้วยิงมันเลยใช่ไหม นี่พี่มีวิธีแนะนำนะครับผมเออ อ่าเวลาเราเรียกมันมาแล้วนะผมเรียกมันมาก่อนเดี๋ยวเราเรียกมันก่อนอ่ะโอเคนี่เจ้าอ่า เราเรียกมันออกมามันใช้กี่ยี่สิบสี่ ember เหมือนกันนะครับผมเท่ากับไอ้สไปโนเลยอ่ะเราเรียกออกมาปั๊บน้องๆอย่าเพิ่งยิงฆ่าสลบเนี่ยผมพี่แนะนำนะให้น้องๆเนี่ยผมเอาปืนที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผมเคาะมันก่อนเคาะเคาะเคาะให้มันฮิวเนี่ยผมยิ่งมันเปิดฮิวเท่าไหร่นะผมค่าอาหารมันก็จะยิ่งลดมากขึ้นเท่านั้นเนาะเคาะมันไปเรื่อยๆครับผมเคาะมันไปแต่ไม่ถึงขนาดให้มันใกล้ตายนะเออเราก็อดทนหน่อยปุ๊บเราก็เอาโล่กันไว้ให้มันฮิวให้มันฮิว เห็นไหมพอมันหิวเลือดเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยผมมันก็จะหิวมากขึ้นเนาะเราก็เคาะมาอีกรอบเคาะปืนเคาะไปเคาะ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 ไว้ เคาะไว้เนี่ยผมอ่ามันเปิดฮิวอีกแล้วแสดงว่าเดี๋ยวมันค่าอาหารมันต้องลดลงลดลงเนี่ยผม โอเคเรานี่นี่เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยอีกสักหน่อยเอาสักหน่อยอ่า อ่า หลังจากที่เราคิดว่าโอเคพอละพอแล้วนะครับผมอ่าค่าอาหารมันพอแล้วเนาะเราก็ยิงให้มันสลบได้เลยนะครับผมยิงไปเออนั่นแหละ นั่นแหละยิงยิงยิงโอ้โหแต่ว่ามันกัดพี่แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออมันฮิวอีกเอ้าค่าอาหารยิ่งลดเอ้าเอาฮิวไปฮิวไป อันหนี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 ไปไหนแล้วไงยิงมันสลบก่อนเอออุ้ยอุ้ยมันหลบเฮ้ยอย่าลงน้ำนะเว้ยเฮ้ยโอ้โห งานเข้าแล้วไงถ้ามันลงน้ำนี่คือมันสลบในน้ำคือจบเลยโอ้โหกู โอ้ยโดดพลาดเจ็บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันสลบในน้ำงานเข้าแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้โหแล้วมัน ค่าออกซิเจนมันลดด้วยนะเนี่ย โอเคโอ้ยค่าหิวมันก็ลดไปเยอะอยู่นะครับผมค่าออกซิเจนก็ลดเรื่อยๆเดี๋ยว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 พี่เอาเอายาคูณสิบใส่มันก่อนแล้วกัน โอ้เราไม่มีเนื้อแล้วเนื้ออยู่ที่สไปโนหมดเลยเนื้อนุ่งเนื้อน่องงานเข้าละ เอาไงดีอะ อืมเนื้อธรรมดาไหมเนื้อธรรมดาก็ได้เอาก่อนเดี๋ยวมันตายนะผมเสียยี่สิบสี่ ember ฟรี เอ้ยเดี๋ยวเสียยี่สิบสี่ ember ฟรีเนี่ยผมลองเอาเนื้อก่อนเออเนี่ยสี่สิบ โอเคเมื่อกี้มันมันฮิวอยู่ค่าอาหารมันก็ลดเยอะอยู่เนาะแล้วเราใส่ให้มันไปเลยเนี่ยผมไหนเอาเอาไปลูก กินไป เออนั่นแหละ อ่าโอเคดูขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผม โอเคโอเคขึ้นทีละกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นทีละสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมขนาดใส่ยาคูณสิบแล้วนะถ้าไม่ใส่ยาคูณสิบนี่น้องๆคิดสภาพเอานะครับผมว่าจะจับนานขนาดไหนเนาะ เออแต่ถ้าเกิดน้องๆทำให้ค่าหิวมันลดลงมันก็อาจจะขึ้นเยอะเยอะแบบให้ให้ค่าหิวมันให้ค่าอาหารมันหมดไปเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะจะไวอยู่นะครับผมสำหรับพี่พี่ใส่คูณสิบไปไวกว่า โอเคเพื่อความรวดเร็วนะครับผมอืม อ่า อ๋อมา save เซิร์ฟอะไร เรียบร้อยครับผมโอเคฟื้นก่อนมันตาย ถ้าเกิดค่าออกซิเจนมันหมดคือจบนะครับผมมันตายแน่ๆเออเลือดมันจะลดแบบพวบๆเลย โอเค อืม ไป อ่าเราเอาอาหารใส่ให้มันเลยนะผมแต่พี่ไม่ได้ทำอานขี่สไปโนมาเนาะเพราะว่าพี่จะให้เจ้าสไปโนนะมันตามเจ้าหมูตัวนี้นะผมเพราะว่าจะได้เราจะได้ทดสอบอ่าความสามารถของไอ้เจ้าหมูนี้ด้วยนะว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอเคเอ๊ะมันมันใส่หมวกไม่ได้นี่หว่าแม่เสียดายเออ งั้นใส่หมวกให้แล้วเนี่ย โอเคครับผม อ่ะ พร้อมกันหรือยังพร้อมกันแล้วก็ไปเลยครับผมไปลุย โอเค ไปครับวิ่งครับวิ่ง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 เข้าไป อืมนั่นแหละ มันกระโดดได้ด้วยนี่ เอาว่ะเดี๋ยวพี่จะตั้งเจ้าตัวนี้ชื่อว่า พุมบ้านะครับผมเออ เจ้าพุมบ้า แหมยังก็ไลออนคิง <laughs> หน้ามันเหมือนเนี่ยผมเหมือนพุมบ้าในไลออนคิงเลยอ่ะ อืม วิ่งวิ่งแต่ถ้าวิ่งมันตลกตลกจะดูหางชี้เลยนะผม คือใน mobile เนี่ยนะครับผมเราก็จะเจอมันแต่ในอ่าใน dungeon เนาะแต่ถ้าเป็นใน พี ซี เนี่ยผมบอกเลยว่ามันอยู่ตาม map เนาะโอ้โหมันมันลุมเนี่ยผมมันมาเป็นฝูงเนาะแล้วมันก็ฮิวกัน โอ้โหสุดยอดนะครับผม โอเคอ่ามาพร้อมแล้วลุยเนี่ยผมตามมาลูกตามมาลูกสไปโนลูกนี่ตบ ตบแมงปอโชว์กัดมันโดนไหมเนี่ย โอเคกว่าจะโดน เล็งยากว่ะ มาตามมาตามมาตามมา อืม โอเคครับผมเฮ้ยลองไก่นี่เลยลองไก่ขี้เมานี่เลยมานี่ เออนั่นแหละตบไปลูกยืนสองขาตบนั่นแหละเอ้าหนูไปกัดมันทำไมอ่ะไม่ยืนสองขาตบเหมือนเมื่อกี้เออน่ะงับไป เออถ้ายืนสองขาตบมันจะแรงกว่าไงเออสไปโนอ่ะมาตายมาตายไปแล้วครับผมมา มีตัวอะไรให้ลองอีกไหมมานี่อือฮึ อ่าสเตโกนี่ก็ได้นะครับผมนี่กระโดดงับไปเลยอ่ะไม่โดนวืด เออไอ้เออนั่นแหละลุมลุมลุมนั่นแหละนั่นแหละไอ้หนูนั่นแหละนั่นแหละยิ่งอยู่กับน้ำมันยิ่งโหดเนี่ยผมสไปโนอ้าว อ่าอ่ายืนยืนสองขา มันตายหรือยังนั่นน่ะเอาเออเอาเอาเอา อ่าเจอตรงนี้เขาเปิดประเด็นกันอ่ะเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิไอ้ไง ไอ้งับไปเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้หนูเอาจัดการมันนั่นแหละนั่นแหละ ลุยเนี่ยผมลุยไก่เล็บยาวโอ้ยเล็บยาวเออโอ้ยร้อยเจ็ดสิบนี่ผมไม่โคตรสูงเออมานี่ มาดิเออนั่นแหละลุมมันลุมมันโอ้ลุมมันเออนั่นแหละลุมมัน ไม่ ไม่งับงับงับขามันลูกไอ้พุงบ้าลูกเออนั่นแหละ เรียบร้อยครับผมเรียบ อ๋อวิ่งไปไหนแล้วล่ะอ๋ออ๋อเอาวิ่งไปไหนอ๋อไปตบปลา <laughs> หิวเหรอเนี่ย เอ้ยพ่อจำได้พ่อให้อาหารไปแล้วนี่เออพ่อให้เนื้อไปทั้งเยอะหนูหิวอะไรเนี่ยหนูก็ต้องเอาเนื้อมาแบ่งน้องน้องไม่มีเนื้อกินแล้วเอามานี่ เออดู โอ้โหตาข่าจริงๆเลยมาเน่เอาเนื้อมาบ้าง อืม ไหนเอามาเออนั่นแหละ โอเคโอ้ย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  โอ้โหโอ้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 เดี๋ยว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  <laughs> เลือกกกปาก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเผลอกดมันอ๋อมันเป็นมันใช้ skill ของมันเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ให้เนื้อไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราปิด skill มันก่อนนะครับผมเจ้าหมูนี่นะครับผมสามารถฮิวได้ด้วยนะครับผมเวลาสมมุติว่าไดโนเสาร์แบบมันอ่าเขาเรียกอะไรอะเลือดลดนะครับผมเจ้าหมูนี่จะมีความสามารถพิเศษในการฮิวตัวเองแล้วก็ ฮิวไดโนเสาร์รอบๆข้างได้นะครับผมดูอันนี้มันเลือดเต็มแล้วอ่ะเมื่อกี้มันไปไปเปิดฮิว นะครับผม <laughs> อันนี้มันเปิดฮิวอยู่เมื่อกี้เลยเลือดเต็มเลยมาเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวให้มันไปบาดเจ็บก่อนเนาะเจ้าสไปโน มาเดินตามกันมาลูกๆนั่นแหละ นั่นแหละอ๋อเฮ้ยนั่นอะไรเอา raptor raptor จะเอาไงอะเราจะเอาไงอะเราจะเอาไงจะเอาไงอ่าแน่จะกระโดดนี่ไงหัวหลุดไป <laughs> มามาพาราเซอร์มาพาราเซอร์นี่ดูด้วยดูด้วยพี่มากับใครนี่ไง เอออีกตัวทำ damage อีกตัวคอย heal เนี่ยผมเจ๋งเนี่ยผม support ดีเออ ลุยมันลูกลุยมันลูกลุยมันเออนั่นแหละลุยมัน เออนั่นแหละกัดมันอ่าโอ้ยโอ้ยไอ้จิ้งจกน้อยมันอ่าไอ้จิ้งจกน้อยจะไปซัดกับจิ้งจกใหญ่แล้วดูดูดู <laughs> ไปงับขาก็ โอ้ยตัวก็เปียกเดียวนี่โอ้โหห้าวจริงๆเลย โอ้โห เฮ้ยใน airdrop มีอะไรเผื่อเผื่อได้ ember นะครับผม เออได้ ember ก็ดีหน่อยเนาะมา อ๋อไม่ค่อยได้อะไรนะผมอืมเสียดายจัง เออ โอเคครับผมก็เดี๋ยวค่าอาหารมันก็ยังเพิ่มอยู่อ่ะมาไปลองต่อเนาะเดี๋ยวเราไปหาตัวโหดๆซะหน่อยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ลองว่ามันจะฮิวแรงขนาดไหนนะอ่าฮะไอ้นี่บวกเลยไหมบวกเลยไหมอืมอืมอืม ไม่ไงไม่ไงกัดเข้าไปกัดเข้าไปกัดเข้าไปเออแหละอุ้ยมันกระทืบมันกระทืบ เออตัวเรากัดทีละร้อยเลยเนี่ย หมูตัวนี้มันกัดทีละเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยนะผมสองร้อยโอ้ย raptor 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 มาใจเย็นใจเย็น raptor ใจใจเย็นโอ้โหกูโดนจนได้ เออช่วยพ่อด้วยลูกเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอามันฮิวเฉยเลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลดอันนี้ก่อนเออ โอ้ยเลยไม่รู้เลย <laughs> เลือดลดไม่ลด เฮ้ยไอ้ raptor ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้ มันเป็นตัวน่ารำคาญมากเลยนะผม raptor เนี่ยสำหรับพี่นะผม เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าว ตรงนั้นเขาวิ่งหนีอะไรกันน่ะ ไปดูซิเขาวิ่งหนีอะไรกันมา มาตามมาลูกมาเออ เออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา ไปดูนะครับผมว่ามันหนีอะไรมานะครับผม อ่า <laughs> หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้น้องๆน้องๆไม่ต้องคิดนะครับผมหยุดคิดได้เลย พี่รู้ว่าน้องๆจะคิดว่าให้พี่นะครับผมไปบวกกับมันใช่ไหมหยุดคิดไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมไม่พี่ไม่บวกมันแน่นอนนะครับผมลูกพี่ตายแน่ๆเนี่ย ยังไม่ใช่วันนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ใช่วันนี้หยุดคิดเลยนะฮะเดี๋ยวพี่อ้อมไปก่อน <laughs> โอ้โห เหมือนจะเดาเดาใจน้องๆถูกเนี่ย <laughs> เออเฮ้ยอะไรเฮ้ยยูนิคอร์นมะเนี่ยไม่ใช่นะผมม้าลายเออเดี๋ยวพี่มาจับม้าลายบ้างดีกว่าเออดีเดี๋ยวผมเออไว้ใน อี พี ก่อนต่อต่อไป นะครับผมมา โอ้ย ซีซั่นสองนี้ต้องจับให้ครบทุกตัวนะผมไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวเนาะเออ เออเนี่ยสไปโนตรงนั้นอะลุยลูกลุยเออนั่นแหละ เออไปลดเลือดไปลดเลือดตัวเองซะนะฮะจะได้ฮิวเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละฮะเป็นไงโอ้ยไม่รอด โอ้ ลูกเรามันโหดจังวะ ตามมานี่ลูกยังคู่มือไม่ใช่คู่มืออ่ะ ยังมีอีกไหมมีอีกไหม ชอบท่ากระโดดมันจริงๆในหมูเนี่ยตามมาลูกตามมานะฮะนี่แหละนี่แหละตามมาลูกตามมา ไหนไหนตรงนั้นไหนเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นก็ได้โอ้ยสีเหมือนกันเปียบ แต่แค่เรามีแสงมันไม่มีแสงเราได้เปรียบนะครับผมเรามีแสงลุย <laughs> วิ่งเข้าไปแล้วไอ้ยิงงับเข้าไปงับไปโอ้ยมันตบมันตบหนูยืนตบสิลูกเออนั่นแหละเออนั่นแหละเออนั่นแหละยืนสู้เออเรียบร้อยครับผมเออเลือดลดมาประมาณเนี่ยเจ็ดร้อยนะครับผมมาเดี๋ยวดูด้วยว่าเลือดมันเพิ่มเท่าไหร่เนาะ โอเคเพิ่มทีละหกนะครับผมไอ้ทีละสามมาพอเราเริ่มฮิวเนี่ยผม โอ้เพิ่มทีละห้าสิบเลยนะโอ้เลือดเพิ่มเร็วไวมากดูสี่ร้อยแล้วห้าร้อยแล้วนะครับผมสี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้จะเต็มแล้วนะครับผมอ่า เฮ้ยก็ ก็ก็ไวอยู่นะครับผมไม่แย่นะฮิวไวนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าก็ต้องแลกมากับค่าอาหารนะผมเวลาเราฮิวค่าอาหารมันก็จะลดไวมากสำหรับเจ้าหมูนี่นะ เนาะเออก็ฮิวใช้ได้นะครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับผมว่า จะฮิวอ่า player ได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวพี่ไปลองลดเลือดตัวเองนะให้มันฮิวดูว่าเราจะฮิวขึ้นหรือเปล่าเนาะ เออเริ่มจากอ่าพี่จะไปลดเลือดจากตัวอะไรดีไหน เฮ้ยเฮ้ยมันซัดกันเอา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 ตบตบเป็นลูกเลยทีเดียว อ่าโอเค อ่าจะลดเลือดกับใครดี ก็คงก็มีแต่ไอตัวนั้นอะมั้งเนาะที่มันจะลดเลือดพี่ได้เนี่ยผม เออ เอาวะเอาก็เอา อ่ะดิ โอ้โหไม่อยากจะไปบวกกับมันเลยจริงๆเนี่ยผม <laughs> ทำไมลูกเรามันแหลดีดาจังวะ โอเคเลือดพี่อยู่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยลดทีหลังอืมอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปลดเลือดเพิ่มนะครับผมมา โอ้มันวิ่งไกลแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลัวพี่จะวิ่งกลับมาหาลูกไม่ทันนะผมเอาลูกไปด้วยดีกว่า <laughs> กลัววิ่งกลับมาไม่ทันเออมานี่มานี่มานี่ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละวิ่งไปวิ่งไปอืม อืมกระโดดไปเออนั่นแหละจ้ำ <laughs> ไปเลยลูกบุมบ้าเออไปกระโดดไปนั่นแหละนั่นแหละเออไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วโหตัวใหญ่จังวะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวหนูรออยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อไป ไป ไปโดนตืบก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยต่อยขาไปเออโอ้ยโอ้โหเจ็บเนี่ยผม เออมาดิเอ้ย พี่ว่ามันไม่ได้เจ็บจากการโดนกระทืบแล้วพี่ว่ากระเด็นเนี่ยกระเด็นตกเหวเนี่ยเจ็บเนี่ยผมโอเค เดี๋ยวพี่โดนแล้วอืมอืมโอ้ยเกาะแตกแล้วเกาะแตกวิ่งโอ้เกาะแตกแล้วต้องวิ่งเกาะแตกแล้วต้องวิ่ง โอ้มานี่ลูกโอ้อยู่ไหนวะลูกกูอยู่ เอ้ยมานี่มานี่มาเร็ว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 กันไปโอ้โหลูกโดนให้โอ้โหเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน <laughs> นั่นแหละ ยังตามอยู่บอกว่าโอ้ย raptor raptor ยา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 โอ้ยโอ้ย โอ้เดี๋ยวมันโอ้ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเหยียบพี่เนี่ยคือพี่ตายแน่ๆเผลอๆลูกพี่จะตายด้วย เออวิ่งหนีก่อนต้องวิ่งก่อนแล้วตอนเนี้ย วิ่งวิ่งไปอืม ตามตามอยู่ไหมโอ้โหต้นไม้ล้ม มันยังตามอยู่โอ้ยวิ่งครับผมวิ่ง หนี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  ยังยังตามอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมหมูมันขึ้นค่าหิวอ่ะ เดี๋ยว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  เอ้าทำไมขึ้นค่าหิวสองอันวะ เฮ้ย เดี๋ยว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 พี่ลืมปิดหรือเปล่าปิดมันก็เหลือยังเหลืออยู่ทำไมอ่ะงงเว้ยเฮ้ย ค่าอาหารมันก็ไม่ได้ลดเยอะนี่ทำไมไม่ค่าหิวมันยังมีอยู่วะ โอ้โหดูโชคดีไททันมันความจำสั้นนะครับผมอ๋อพี่หิวเอง <laughs> ไม่ใช่ลูกหิวแล้วกูนี่หิว โอเค โอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่จะลองหิวดูนะว่าเลือดพี่จะเพิ่มไหมนะครับผมมาดูดิ ไหน ดูได้ไหม อ่ะฮิวไป โอเคนะ มันมองดูเลือดตัวเองไม่ได้นี่หว่า โอเคก็เปิดฮิวไปก่อนแล้วกันนะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเลือดพี่จะเต็มหรือเปล่าเนาะ อ่ะมาดูกันนะครับผม อ่าโอ้โหเลือดไม่เพิ่มนะครับผมแสดงว่ามันฮิว player ไม่ได้เนาะ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับผมป่ะ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการจับเจ้า Spino Dungeon กับเจ้า Daeodon Dungeon นะครับผมหรือเจ้าพูม่านั่นเองนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและใต้ล่างคลิปก็มี Facebook Fanpage นะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ครับกดติดตามกันได้เลยนะครับผม และใน Facebook Fanpage นะครับผมก็ยังมีเกมอื่นๆที่พี่ทำไว้นะครับผมเยอะแยะเลยนะครับผมก็สามารถกดเลือกดูได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็กดมาที่ช่อง Donut Dodo ได้เลยนะครับผมก็มีอีกหลายๆเกมเหมือนกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆและน้องๆไปก่อนนะครับผมเจอกันใน อี พี หน้านะผม อี พี หน้าจะทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ <laughs>